สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็กลับมาติดตามบทวิเคราะห์ค่าเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาบทวิเคราะห์ยังไงก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินกับเราก็สามารถแอดไลน์ นะครับมาติดต่อเจ้าหน้าที่กับเราได้นะครับหรือว่าแอดไลน์แอดมาแล้วนะครับมี rich menu อยู่ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีได้ทันทีด้วยเช่นกันนะครับ นะเพื่อไม่เกินการเสียเวลานะครับกลับเข้ามาสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเรากันดีกว่า นะ ก็สำหรับเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้ก็ ราคาโตขึ้นครับ ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นสุดลงสุดเหมือนกันนะครับก็เมื่อวานราคาเทขายออกมาครับ เมื่อวานเทขายออกมานะครับก็เกิดเป็นสัญญาณที่ ไม่สวยสักเท่าไหร่แต่ก็ยังไม่หลุดเทรนด์ที่เราติดตามกันมานะก็ยังไม่หลุดนะครับ ไม่สวยแต่ไม่หลุดนะครับแต่ภาพวันนี้ต้องระวังนะครับอาจจะมีแรงเทขายออกมาต่อเนื่องได้ให้ระวังสักนิดหนึ่งนะครับ นะวันนี้ก็ยังไม่แนะนำเข้าซื้อเพิ่มเติมรอดูสัญญาณรอตั้งฐานวันนี้กันก่อนนะครับว่าราคาจะตั้งฐานแบบไหนนะครับสำหรับภาพของคนเทรดใน ในชั่วโมงนะครับยังไม่เห็นฐานใหม่นะครับในภาพของสี่ชั่วโมงก็ สามารถ เริ่มเข้าเล่นบ้างเลยละนะครับเป็นจุดสะสมของครับแล้วก็ เอส แอล แถวนี้ออกมานะครับเป้าหมายก็ High ครับ นะเอา High ก่อนราคาเริ่มไม่แข็งแรงนะครับเห็นว่าราคาเริ่มเป็นลักษณะของการ sideway up ครับไม่ใช่เป็นลักษณะ strong trend ที่แบบ วิ่งแบบนี้นะครับแต่คิดว่าอาจจะเป็น ตั้งฐาน อ่ะตั้งฐานแถวนี้แล้วก็ไปแต่จริงๆมันไม่ควรกลับมาตรงนี้ครับ เนาะเพราะฉะนั้นรอดูว่า ถ้าจังหวะนี้ขึ้นแบบแข็งแรง นะ ต้องรอดูว่าจังหวะนี้จะขึ้นแข็งแรงได้ไหมขึ้นแข็งแรงต้องกลับลงมาต้องไม่เกินตรงนี้แล้วไปต่อได้นะครับแต่ถ้าเกิดมาทรงนี้ครับ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขายออกมาก่อนเลยนะครับแถวนี้นะ สำหรับคนเล่นสี่ชั่วโมงนะ แต่ถ้าหลุดล่างก็ เอส แอล ออกนะครับรับอยู่นี่วางเอาไว้เนี่ยเราวางกันไว้หลายวันแล้วถ้าใครสังเกตดูนะครับ นะก็ถ้ายังยันราคานี้อยู่ก็ รอเก็บของเพิ่มครับนะก็ยังให้น้ำหนักมาทางทิศทาง ขาขึ้นอยู่ นะครับภาพของ Day นะครับ Mega Trend ก็ยังคิดว่าจะยังเล่นกับ Channel นี้อยู่นะครับดันราคาขึ้นมานะครับเล่นใน โซนนี้นะครับก็ ลองเก็บกันเพิ่มนะครับภาพชั่วโมงไม่มีสัญญาณครับยังไม่มีสัญญาณสำหรับชั่วโมงนะ เพราะเราเน้นขาขึ้นแต่ว่าราคาเทออกมาเมื่อวานนะครับ ต้องรอราคาตั้งฐานกลับมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็คิดว่า วันนี้ทั้งวันครับคงจะเป็นพรุ่งนี้นะครับนะสำหรับชั่วโมงนะถ้าราคามันดีขึ้นไปก็ คือก็ใช้จังหวะชั่วโมงสี่ชั่วโมงเล่นก็ได้ครับนะแต่ว่าชั่วโมงไม่แนะนำนะใครเล่นชั่วโมงตกรถก็ช่างมันครับรอดีกว่ามาติดออเดอร์นะครับ อ่า จี ยู นะครับ จี ยู ตอนนี้ล่าสุดเมื่อวาน นะครับไม่ใช่เมื่อวานเมื่อเช้าราคาลงมา test ครับ test แนวรับแต่ถูกแรงซื้อกลับครับเกิดสัญญาณกลับตัวเกิดขึ้น นะครับก็มีหางหลุดหลุดมาอยู่บ้างครับ ทำท่าเหมือนจะ break out นะแต่ว่ามีแรงซื้ออันนี้ก็ยังให้ ยังให้น้ำหนักยังให้โอกาสอยู่ว่าจะยังกลับมาได้แต่ถ้าเกิดกลับลงมานี่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่า confirm การหลุดละเพราะนั้นมีออเดอร์ buy ใน time frame ที่ สัก ชั่วโมง หรือ อ่ะก็ใครเข้าออเดอร์มาติดข้างบนนี้ก็ต้องไปออเดอร์ชั่วโมงแหละนะครับถ้ามีออเดอร์ก็ cut ทิ้งครับนะ นะก็จังหวะของชั่วโมงนะครับไม่มีจังหวะให้ไล่ buy นะครับรอก่อนสำหรับ จี ยู นะใครเล่น time frame สี่ชั่วโมงนะครับใครเล่น time frame สี่ชั่วโมงรอรับตัวนี้ครับที่เราคุยกันมานะ นะครับรับแถวๆนี้เลยนะกลับ อีก ได้ระยะอยู่พอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดราคามันยัง sideway อยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวรับเราก็ยกตามขึ้นมาเรื่อยๆสมมติ ยกตามขึ้นมาลงมันออกมาอย่างนี้นะครับนะเดี๋ยวรับก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ ถ้าหลุดลงมานะครับรอละไม่เล่นละนะครับรอคิดว่ารอยาวเลยครับรอกันน่าจะสองอาทิตย์ได้ นะครับรอกันสักอาทิตย์สองอาทิตย์รอราคาก็มาตั้งฐานกันแถวนี้ครับแล้วค่อยกลับมาเล่น ถ้าหลุดนะ กรณีถ้าหลุดนะครับ อ่ามาดูภาพเดย์กันสักหน่อยหนึ่งครับ มันไม่ยอมยืนนะปัญหาคือมันไม่ยอมยืนถูกไหม นี่ครับ เราคาดว่ามันจะยืนตัวนี้แล้วก็ run ไปแต่ก็อ่ะก็ยังดีครับราคายังยก high ขึ้นมาให้เห็นได้ชื่นใจอยู่บ้างนะครับก็ ราคาก็ยังปรับ high ยก high ขึ้นนะครับดีกว่ามันปรับลงแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เสียวๆอยู่ครับถ้าหลุดมาก็ก็ ก็ได้เห็นแล้วครับ นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ชั่วโมง ไม่มีจังหวะสัญญาณให้เล่นนะครับสี่ชั่วโมงเล่นในกรอบเมื่อสักครู่ได้นะครับ นะ สี่ชั่วโมงเล่นในกรอบนี้ได้นะครับก็ เอส แอล ตัวนี้ออกมานะครับ เป้าหมายอยู่ตรงไหนเป้าหมายอยู่นี่ครับนะ ถ้าพลาดก็พลาดเท่านี้นะครับ ที พี เก็บเท่านี้นะครับก็ถือว่าคุ้มค่าครับนะถ้าเข้าเราเก็บได้ก็คุ้มค่านะครับแล้วก็ Day ยังไม่มีสัญญาณครับ Day เดี๋ยวเรามารอรับข้างล่างทีเดียวเลยนะ ครับสำหรับ จี ยู นะ มากันที่ เอ ยู ครับเมื่อวานก็ราคาก็ เทกันทั้งตลาดครับ อี ยู จี ยู เอ ยู นะครับเทกันลงมาทั้งตลาดเลย นะครับก็ยังให้น้ำหนักทิศทางไปในขาขึ้นอยู่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนมุมมองใดๆนะครับแต่ว่าราคามันก็ยัง sideway ครับเนี่ยกรอบเนี้ย นะครับกรอบนี้ก็ยัง ก็จริงๆจังหวะนี้ใครได้เข้ามาแล้วก็แนะนำ buy กันเราเล่นฝั่ง buy อย่างเดียวครับฝั่งข้างบน sell เราไม่ได้เล่นนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบนั่งเป้าเล่นตัวเดียวมีประสบการณ์แล้ว มีเวลาสามารถ short ได้นะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้แนะนำเท่าไหร่นะครับซึ่งช่วงนี้มันก็คือกลยุทธ์ที่มัน buy กลยุทธ์ sideway ครับ buy ข้างล่างแล้วก็ sell ข้างบนนะครับแล้วก็ เอส แอล ออก เอส แอล ออกนะ แต่ว่าเราจะเน้นเล่นทางเดียวครับเน้นไปในทิศทางของแนวโน้มหลักนะงั้นราคาตกมาตรงนี้ก็รับได้ครับกด buy ไปแล้วก็ เอส แอล ตรงนี้ออกแล้วก็เป้าที่ไหนครับเป้าก็แถวๆนี้นะครับก็ออกมาขึ้นมาแถวนี้ก็ขายนะครับ กลยุทธ์เดิมยังอยู่สำหรับ เอ ยู นะครับทั้งในภาพสี่ชั่วโมง ภาพชั่วโมงนะครับภาพ day ก็ไม่มีอะไรให้เล่นณตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น เอ ยู ก็เล่นได้ในกรอบนี้ครับ ก็เล่นในกรอบไปก่อนนะครับ นะกรอบชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงไม่ได้ทิ้งกันมานะครับ อ่า ยู แคท นะครับเมื่อวานก็ซื้อมาจนได้ครับแรงซื้อเข้ามาจนได้นะหลังจากที่เราติดตามกันว่าเอ้ยราคาติดแถวๆนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากแนวโน้มหลักมันยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่เพราะนั้น ยังไม่อยากสวนใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เลยไม่ได้เข้าเข้าบายมากับเขาด้วย นะครับก็จริงๆเราหยุดเล่นกันมาตั้งแต่ราคาลงมาแถวนี้นะครับนะ นะเราหยุดเล่นกันมาตั้งแต่แถวนี้ละเพราะฉะนั้น อ่ะเราก็รอครับรอราคาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวรอดูทรงครับว่าขึ้นมาแล้วมันคือขึ้นแข็งแรงไหมหรือติดแล้วกลับมาลงอีกนะครับถ้ากลับมาลงเดี๋ยวเราก็มาตาม short กันต่อนะครับตอนนี้รอครับนะ ใคร สงสัยว่าเอ๊ะทำไมหยุดทำไมอะไรไปลองดูในภาพวีคแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปจริงๆเราคุยเรื่องนี้กันเกือบทุกวันเลยนะครับ อ่าใครที่มาชมใหม่ก็ฝากไป ติดตามบทวิเคราะห์รายสัปดาห์กันด้วยนะครับทั้งทองคำค่าเงินคริปโตนะครับเพื่อที่เพื่ออะไรครับคือมันเป็นภาพใหญ่ๆบางทีภาพใหญ่ๆผมจะยกไปพูดไว้ในรายสัปดาห์ นะครับเพราะว่าในนี้เราจะมาวางแผนเทรดกันในแบบ ในรายวันกันแล้วนะครับ นะก็ฝากเอาไว้ ยู เจ ครับ ยู เจ กลับมาแล้วนะครับ ยู เจ กลับมาแล้วจนได้ครับนะ กรอบสามเหลี่ยมที่เราได้คุยกันไว้ นะครับ นะ เอาจนได้ครับเห็นไหม ลุ้นลุ้นลุ้นกันอยู่หลุดไม่หลุดเห็นไหมครับมาแล้วครับมาเรียบร้อยนะครับใครตามเราอยู่ก็น่าจะได้เก็บกันมานะครับเราก็ นะครับก็ยังมองว่าเฮ้ยจะกลับมานะครับแต่ว่าอันนี้แค่ครึ่งทางนะครับยังมองว่า นี่ครับนะ แบบ ยู เจ นะครับ เป้าแรกตรงนี้ครับมองกรอบ sideway สามเหลี่ยมนี้ก่อน นะครับแต่ภาพใหญ่ ภาพใหญ่ภาพ day เรามองนี่ครับ นี่เทรนนี้เลยนะครับ เทรนนี้เลยนะก็เล่นขึ้นมากัน high เดิมนะครับช่วงนี้พักฐานอยู่บ้างก็ ให้มันพักก่อนนะครับมันวิ่งมาเยอะเยอะมากๆแล้วนะครับเยอะมากๆแล้วช่วงสองเดือนตั้งแต่ต้นปีมาสองเดือนสามเดือนต้นเดือนวิ่งไม่หยุดเลยครับนะ ก็มันพักบ้างนะครับมันมันขอขอพักบ้าง ก็ปล่อยมันไปครับเราเดี๋ยวค่อยไปหาจังหวะ ไล่เก็บกันนะตอนนี้ก็เล่นกลยุทธ์ในกรอบนี้ไปก่อนนะครับสามเหลี่ยมนะไม่ถึงกับ sideway เป็นแบบเทียบฐาน นะครับ เป็นสามเหลี่ยมมีการยกตัวฐานข้างล่างสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ข้างบนก็จะบีบกรอบตัวเองแคบๆเข้าแบบนี้นะครับนะเบรกเมื่อไหร่ก็ว่ากันนะครับถ้าเบรกล่างก็จบล่างเหมือนกันก็หยุดเล่น follow นะครับเพราะ ฟางเส้นสุดท้ายละไอ้เส้นรับเนี่ยครับ คือฟางเส้นสุดท้ายหลุดมาคือเทรนต้องทำลายทิ้งเลยนะครับทำลายเทรนทิ้ง แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับมากันที่ จี เจ ครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราหยุดเอาไว้ลักษณะคล้ายๆ ยู แคท นะครับ ราคาสูงมากๆครับใกล้ๆกับต้านเดิมแล้วแล้วก็บวกกับว่า ราคาค่อนข้าง overbought มากๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันแถวนี้ดีกว่ารอราคาพักมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาหาจังหวะเล่นกันแถวนี้มันคือดูพฤติกรรมแล้วมันเล่นอยู่ในกรอบแบบนี้ครับเป็นปะ นะเพราะนั้นช่วงนี้คือช่วง high ของมันนะครับช่วง high ของมันช่วงกรอบบนละ งั้นช่วงนี้เรายังไม่เล่นครับเดี๋ยวรอย่อมาก่อนเดี๋ยวค่อยมาหาจังหวะเล่นนะครับ นะสำหรับ จี เจ ก็ข้ามไปก่อนครับปล่อยมันไว้ก่อนนะครับนะก็สำหรับบทวิเคราะห์ของเราก็คงสำหรับวันนี้ค่าเงินก็คงฝากกันไว้เท่านี้แล้วก็อย่าลืมใครที่สนใจเปิดบัญชีเทรดกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดมาได้หรือปรึกษาเรื่องของการเทรดเทคนิคการเทรดอะไรก็สามารถแอดไลน์แอดเข้ามาครับทางเรายินดีที่จะช่วยเหลือ support นักลงทุน นะครับไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามลองติดต่อกันเข้ามาดูนะครับ ยกเว้นยืมตังค์ไปเทรดไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> นะครับนะ อ่ะก็ ยังไงใครที่มารับชมกันใหม่ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเป็นกำลังใจกันให้เรานะครับกดแชร์ให้ด้วยยิ่งดีเลยนะครับอ่ะวันนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณครับ